ดิฉัน นางวรรณภาสุวรรณพงศ์ มีความเกี่ยวข้องเป็นบุตรสาวของผู้วายชน ขอนำประวัติและคำไว้อาลัยของผู้วายชน มาเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ค่ะ ประวัติด้านครอบครัว คุณพ่อบุญรอด รอดจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2497 เป็นบุตรของนายสวะและนางละม่อมรอดจันทร์ ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ และได้ย้ายถิ่นฐานมาประกอบสัมมาอาชีพ ที่ตำบลคลองแม่ลาย อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน 3 ท่านคือ 1. นางอุดมนันทลักษณ์ เสียชีวิตแล้ว 2. นายบุญรอด รอดจันทร์ ผู้วายชน 3. นางสาวธิตาพร ลีสิริชัยกุล ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว คุณพ่อบุญรอด รอดจันทร์ สมรสกับนางรำพันรอดจันทร์ มีบุตรธิดาทั้งหมด 2 คนคือ 1. นายบุญเลิศรอดจันทร์ พนักงานประจำลานมันทรงสง่าจังหวัดกำแพงเพชร 2. นางวรรณภาสุวรรณพงศ์ หัวหน้าฝ่ายสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ด้านการทำงาน คุณพ่อบุญรอดรอดจันทร์สำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 มีอาชีพเกษตรกรรม และอาชีพรับจ้างก่อสร้าง ตลอดจนรับจ้างงานทั่วไป คุณพ่อบุญรอดรอดจันทร์เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี มีความอดทนเป็นเลิศ ขยัน มีน้ำใจ และมีความคิดสร้างสรรค์ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าจะชอบดื่มบ้างนิดหน่อย ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2543 คุณพ่อบุญรอดรอดจันทร์ ประสบอุบัติเหตุตกต้นไม้อย่างรุนแรง หลังกระแทกพื้น เกิดการบาดเจ็บที่ไขสันหลัง ทำให้ขาดการติดต่อระหว่างสมองกับประสาทส่วนปลาย ที่อยู่ต่ำกว่าระดับที่ได้รับบาดเจ็บ จึงทำให้เป็นผู้ป่วยอัมพาตครึ่งท่อน สูญเสียการควบคุม การเคลื่อนไหว การรับรู้ความรู้สึก และการควบคุมการขับถ่าย จึงทำให้คุณพ่อบุญรอดรอดจันทร์ต้องใช้ชีวิตบนรถวีลแชร์ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา 25 ปีของการอยู่บนรถวีลแชร์ของคุณพ่อบุญรอดรอดจันทร์ มิได้เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตของท่านเลย คุณพ่อบุญรอดสามารถประยุกต์การใช้งานรถวีลแชร์ ตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัว มาเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือในการใช้ชีวิต และการทำงานอดิเรกต่างๆ ที่ชื่นชอบ อาทิ การขุดดิน ดายหญ้า ปลูกต้นไม้ ปลูกพืชผักสวนครัว และแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านอยู่เสมอ อีกทั้งยังสามารถซ่อมแซม บำรุงรักษาข้าวของเครื่องใช้ และอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ คุณพ่อบุญรอดรอดจันทร์เป็นคนที่มีความอดทนสูง ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ หรือหากมีเรื่องทุกข์ใจใด ๆ คุณพ่อบุญรอดไม่เคยปริปากให้ภรรยา หรือลูกหลานได้ยินเลยสักครั้ง คุณพ่อบุญรอดชอบช่วยเหลือตัวเองมากกว่าให้คนอื่นมาช่วย คุณพ่อบุญรอดมักจะภูมิใจทุกครั้งที่สามารถทำอะไรได้ด้วยตนเอง ทางด้านของอาการเจ็บป่วย คุณพ่อบุญรอดรอดจันทร์ได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าเป็นผู้พิการประเภทที่ 3 ความพิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกาย ซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุตกต้นไม้เมื่อปีพุทธศักราช 2543 และต่อมาเมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2567 คุณพ่อบุญรอดรอดจันทร์ได้รับการวินิจฉัยแล้วพบว่าเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะที่ 5 และได้เข้าสู่กระบวนการรักษาประคับประคองอาการของโรคมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งปลายเดือนตุลาคมในปีเดียวกัน คุณพ่อบุญรอดรอดจันทร์มีสภาวะหมดสติ เนื่องจากมีของเสียขึ้นสมองทำให้ไม่รู้สึกตัวไป 3 วัน หลังจากเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร จึงกลับมาหายเป็นปกติ และเริ่มทำการรักษาด้วยการฟอกไตทางหลอดเลือด ตั้งแต่เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 เป็นต้นมา ทุกอย่างกำลังจะไปได้ดี แต่แล้วเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2568 คุณพ่อบุญรอดรอดจันทร์มีไข้สูง และเหนื่อยหอบผิดปกติ จึงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร วันที่ 7 เมษายน แพทย์ได้ทำการวินิจฉัยว่าคุณพ่อบุญรอดติดเชื้อในกระแสเลือด ส่งผลให้คุณพ่อนั้นมีอาการซึมลง และหมดสติในคืนวันที่ 7 เมษายนเป็นต้นมา และในวันที่ 10 เมษายน 2568 ครอบครัวจึงได้ตัดสินใจ พาคุณพ่อบุญรอด รอดจันทร์ กลับมารักษาแบบประคับประคองที่บ้าน เพื่อให้ภรรยา ให้ลูก ให้หลาน ให้ญาติพี่น้อง ได้แวะเวียนมาส่งกำลังใจให้กันอยู่เสมอ จนกระทั่งคืนวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 23 นาฬิกา 53 นาที คุณพ่อบุญรอด รอดจันทร์ ได้ถึงแก่กรรมด้วยอาการสงบ ท่ามกลางความรักจากครอบครัว ภรรยา ลูกหลาน และญาติพี่น้อง สิริอายุได้ 70 ปี 4 เดือน 5 วัน คุณบุญรอดเจ้าขา ท่านนั้นตรากตรำมานานหลายหน บัดนี้ฟากฟ้าที่อยู่เบื้องบน ได้มารับคนขยันและอดทน มุ่งหน้าสู่แดนดินศิวิไล ซึ่งจะได้เดินเหินวิ่งกระโดดดั่งใจฝัน ไม่ต้องโศกสันอีกต่อไป ขอให้พ่อได้มีชีวิตใหม่ ในภพภูมิที่พ่อคู่ควร หนูรักพ่อมา 38 ปี และต่อจากนี้ก็จะยังคงรักตลอดไป และสัญญาว่าจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดเท่าที่ลูกคนนี้จะทำได้ ขอบคุณค่ะ